บรรทัดทองอ่ะของกินเยอะมาก แต่ใช่ว่าจะอร่อยไปซะทุกร้าน แต่คำนี้ใช้ไม่ได้กับร้านนี้ คือใครที่จะไปทานข้าวแถวบรรทัดทองนะคะ จดร้านนี้ไว้เป็นร้านของหวานด้วย ชื่อร้านว่าบิงบันนะ บอกเลยว่าขนมหวานของที่เนี่ยน่ากินแล้วก็อร่อยทั้งนั้น ขนมหวานที่เขาขายนะคะ ก็เหมือนตามชื่อร้านเลย อันนี้เราคิดเอาเองนะ บิงก็น่าจะเป็นบิงซู ส่วนบันก็ขนมปังที่เป็นบันแต่เขาเอามาทำเป็น toast เราเข้าใจถูกหรือเปล่าเนี่ยแต่คิดว่าใช่นะ คือใครที่ชอบกินบิงซูแล้วก็ชอบกิน toast นะคะ ต้องกด save คลิปนี้แล้วตามไปด้วยแล้ว toast กับบิงซูของร้านเนี่ยไม่ได้เป็นแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ อย่างอันนี้ชื่อว่าบันกระทะร้อนมะพร้าวอ่อนไข่เค็ม เขาก็จะเสิร์ฟกระทะร้อนมาบนขนมเลยค่ะ ให้ท็อปปิ้งมาสองอย่างเป็นซอสไข่เค็มกับเม็ดบัวลอย แล้วด้านในนะคะ ก็จะมีไอศครีมกะทิกับเนื้อมะพร้าวทุกอย่างที่เสิร์ฟมาในจานนี้เวลากินแล้วมันเข้ากัน
อ่อน
เป็นของหวานที่รสนัว หวานมันกลมกล่อมพี่แบงค์ชอบมาก ส่วนอันนี้จะเป็นบิงบันชาไทยค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับท็อปปิ้งเยอะมาก ด้านบนเขาก็จะ top มาด้วยโมจิลาวา พวกเราก็จะเป็นคนเอาโมจิตัดกรรไกรเองค่ะ ให้ลาวาไหลเยิ้มลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาไอศครีมมาวาง top ไว้อีกที เราอะ love เมนูนี้มากเพราะว่าเขาจะมีวิปชีสมาให้ราดด้วย ยังไม่จบค่ะใส่เฉาก๊วยเข้าไปอีก แล้วก็ราดนมข้นหวานกับซอสชาไทยเพิ่มความนัว ทุกคนชาไทยเขาดีมากอะหอมชาหวานมันเข้มข้น คือนอกจากขนมแล้วอะเขาก็มีเครื่องดื่มด้วยนะ ของเราคือชาไทยวิปชีส อร่อยมากเลยอะทุกคนวิปชีสนัวๆกินคู่กับชาไทยหอมๆ ของพี่อังชื่อว่า Milky Strawberry ด้านบนจะเป็นนมส่วนด้านล่างจะเป็นสตรอเบอรี่เวลากินนะคะ
ค่ะ
เราแนะนำให้คนรวมกันมันจะลงตัวมาก คือใครที่เป็นสายของหวานนะคะ ต้องกดไลค์กด save กดแชร์แท็กชวน the gang แล้วมาร้านนี้เลย อร่อยจริงๆทุกคนถูกใจแน่นอนพิกัดร้านจะอยู่บรรทัดทองตรงข้ามซอยจุฬายี่สิบ
พิกัด